ค่ะพาไปดูการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายอ่อนแออย่างเด็กพิการค่ะทางด้านผู้ปกครองยะลาเด็กพิการก็ตื้นตันใจนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นลูกเนี่ยเป็นเด็กพิการไม่สามารถที่จะเดินทางได้แต่ต่อมาค่ะหลังจากที่ได้มีการเข้าร่วมโครงการตามแนวพระราชดำริลูกๆของกลุ่มผู้พิการคนนี้ค่ะก็ได้ก็สามารถที่จะเดินทางตามปกติซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากสอบต.ค่ะ สอบต.ค่ะได้จัดกิจกรรมนะคะรับมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือเด็กพิการพร้อมติดตามและก็ให้คำแนะนำการฟื้นฟูสภาพเด็กพิการจังหวัดชายแดนภาคใต้จากเก้าอี้สุขใจสู่รองเท้าสั่งตัดในโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสทางสังคมตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดยะลาค่ะโดยมีนางกนกรักเกื้อกิจผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.เป็นประธานในการมอบรองเท้าสั่งตัดจำนวน ยี่สิบ คู่และเตียงฝึกฝึกยืนจำนวน แปด ตัวแก่ผู้ปกครองและเด็กพิการในจังหวัดยะลาค่ะ ทางด้านนายฮานาฟีดอเลาะแซบิดาของเด็กชายฟาเดลหนึ่งในเด็กพิการจังหวัดยะลาก็บอกนะคะว่ารู้สึกตื้นตันใจที่มีโครงการดูแลเด็กพิการในพื้นที่สำหรับเด็กฟาเดลเข้ารับการดูแลภายใต้ศูนย์การศึกษาพิเศษและการดูแลของสอบต.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะนั้นค่ะเด็กเชเด็กชายฟาเดลอายุ ห้า ขวบไม่สามารถที่จะเดินได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปแต่ปัจจุบันนี้ค่ะลูกสามารถเดินและวิ่งเหยาะๆได้แล้วร่างกายมีความพร้อมมากขึ้นและเริ่มพูดคุยรู้สึกดีใจและตื้นตันใจมากค่ะสำหรับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสทางสังคมที่สอบต.ดำเนินการขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งภาพรวมค่ะได้สั่งตัดและมอบรองเท้าแก่เด็กพิการจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบหก คู่ มอบเก้าอี้สุขใจ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตัว และในปีนี้ก็จะมีการมอบให้เด็กพิการในพื้นที่ต่างๆทั้ง ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ